สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรหลักร้อยบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรต้องใช้เลขที่ราชการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากชอบแนวทางนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปแล้วมาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ เมื่อที่แล้วหนึ่ง จังหวัดสิงหา สูตรร้อยแปดเมื่อที่แล้ว เข้า เลขแปดนะครับ มาดูงวดต่อไปเลยนะครับ สูตร ที่ เข้า งวดที่แล้วเนาะ เป็นสูตรหลัก ก่อนเลย สูตรหลัก เรียกคนที่แล้ว จุดเด่นศูนย์สามหกแปด หกแปดหกเจ็ดเข้าอยู่นะครับ ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด ศูนย์สองได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ที่สามในเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ด ห้า หกเจ็ด อันนี้เป็นห้า ก็สูตร A ที่เข้า ที่จับชนแล้วได้แปดเนาะ ตั้งแต่ปรับก็เดินเลยห้าตัว ห้าตัวเดิน ห้าตัวเดินห้าตัวเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์ ห้า หกเจ็ด สูตรที่สามัคคีกันมางวดที่แล้วเนาะ หนึ่งสี่ห้าเก้าเจ็ด หนึ่งสี่ห้าเก้าเจ็ด วี เอส สูตรที่ สูตร A B C ที่เดินเนาะ สูตร ที่เป็นสูตร A นะ สูตร B C D ที่เดิน มาในงวดที่แล้วเนาะ สูตร B เอ้ย B เนาะ ที่มันยังเดินอยู่ สูตร B ที่เดินสี่ห้าหก หนึ่งเก้างวดที่แล้วแปดนะ สี่ห้าหกหนึ่งเก้า สี่ห้าหกหนึ่งเก้า สองสาม สี่แปดเก้า มันหยุดเดินมานานเลยตัดออกเพราะงวดที่แล้วจะเข้าสามสี่ห้า เข้ามันเข้าแปด วันนี้จึงนำมาใช้งานเลย สูตร C สูตร C หนึ่งยกเลิกใช้งาน สองงวดติดยังยืนไว้ที่ห้า ตัว ตัวนี้เข้า แปดเนาะสูตร C สอง แปดแปดหกเจ็ดเข้าแปดตัวนี้ได้สามสี่ห้าเก้า สามสี่ห้าเก้า สูตรหลักร้อยสูตร D D สองยกเลิกใช้งานนะสูตรสองงวดติด ยืนที่ห้าตัว สูตรนี้ เข้ามานะยังเข้านะครับปรับในตรงนี้ นี่เรียกเข้าแปดนะ หก แปดหกเจ็ด วันนี้ได้เก้าเจ็ดสองสามห้า เก้าเจ็ดสองสาม ห้า มีกี่ตัวฮะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์มีสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งมีสี่ตัว สองมีหนึ่งสองสาม สองมีสามตัว สามมีหนึ่งสองสาม สามมีสามตัวสี่มีหนึ่งสอง สามสี่มีสามตัว ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ามีห้าตัว หกมีหนึ่งสอง สามหกมีสามตัว เจ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัว สูตรหลักเด่นสุด ห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด สูตรหลักอันนี้สูตรหลัก นี่สูตร A B C ที่เดินนะ สูตร B C D ที่เดิน มีกี่สูตรหนึ่งสองสามสี่สี่สูตร สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์มีศูนย์ หนึ่งมีหนึ่ง สองมีหนึ่งสอง สองมีหนึ่งสองสามมีหนึ่งสองสามห้ามีสาม สี่มีหนึ่งสองสามสี่มีสาม ห้ามีหนึ่งสองสามสี่มีสาม ห้ามีหนึ่งสอง สาม ห้ามีสาม หกมีหนึ่ง เจ็ดมีหนึ่ง แปด มีหนึ่ง เก้ามีหนึ่งสองสามสี่เก้ามีสี่ จุด นี่มันคือเอ้ยเก้านี่นะ เก้าจะเด่นสุด มันเด่นที่เก้า หลักร้อยงวดนี้ ส่วนหลักเด่นห้าเจ็ด นี่เด่นเก้า สามสี่ห้ารวม ถ้าเอาสูตรหลักเป็นสูตรยืน เจ็ดจองกำลังห้าจึงเด่นสูตร เมื่อห้ามามากกว่าเจ็ด สรุป ร้อยบน เด่นสุด ห้า หาหลักร้อยหาหลักสิบหาหลักหน่วยมาใส่ ตัวนี้เป็นตัวรอง ถ้าห้ามาสมมติว่าเด่นตัวเด่นไม่มาตัวรองจะมาแทนนะ ตัวรองจะได้ที่ เก้า เจ็ด ตัวรองจะได้เก้ากับเจ็ด เด่นสุดห้า หนึ่งกย เฮ้ยหนึ่งกันยายน หนึ่งกันยายนหกเจ็ด หนึ่งกันยายน สรุปหลักร้อยได้ตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีครับ